ฝนตกเมื่อคืนน้ำไหลออกมาจาก ห้องเหมียงมาลงฝาย บุญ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 มาพุ่น ตกแฮงคักแฮงเนี่ยเขาเจ้าลังมาหาปลา พุ่นพญาแล้วลงไปใส่ด่างข้างใต้พุ่น ใส่ด่าง บักกันขึ้นเมียบ้านไปอีหละไป สะดุ้งโจไว้คนพักกินข้าว สะดุ้งพักไว้ ข้างใต้พุ่นลงไปใส่ด่างข้างใต้ไปขี้ห่วงยางลงไป น้ำเขาจะมาหลายเมื่อคืนละตัวงวดก้อนกับบ่หลายป่านนี้ เอ็นลงไปอาบน้ำแล้วอังขึ้นมาอัง ถ้ากันไม่ยกตะเศร้าพุ่นบ่ ถ้าตื่นบอลมาเลยเป็นบ่ หากินข้าวข้างหน้า
มาแต่ตี 3พุ่น
มาแต่ตี 3
ได้หมกปลาซิวติ โอ้หาปลากินปลา น้ำลังน้ำมันก็ตกโดนเนาะ
เนี่ยเฮ้อเนี่ยมันมาป่านอยู่นี่ บ่อนมาค่ะบ่นิยมก็ได้หลาย เนี่ยนะมาจังปลานี่ยังจังปลา
เอาได้ฮอดปลาตะเพียนใหญ่ตัวว่าหันเอาไปขาย
เออ
ยายลัด
ปลาเค็งอะพี่ตัวใหญ่
แม่นปลาเค็งก็มีแต่ตัวใหญ่
สะดุ้งเขาสะดุ้งห้าง อันนี้ภาษาปลาจุกพากันตึกปลาซิวซื้อเนาะ
อันเขาเลี้ยวมาทางพุ่นเขาบ่เห็นคนเหมือนมันคนว่าอยู่ทางพี่ เลี้ยวมาเอ้าแต่เก่าฝนตกคนก็มายองสะดุ้งเหมือนมื้อนี้ก็บ่เห็นน่ะนะ มันมาทางพี่จังค่อยเห็น จะค่อยเห็นคนหลาย ยายไล่ด่างกันว่าสิมาใส่ โอ้ส่วนทางหุ่นก็มีอีกตัวนี้ โอ้นี่นะให้เมียไปขายแล้ว ยกหนึงแล้วยายรัดไปขายยกหนึงแล้ว โอ้เขาจะไปบังตาน้ำด้านตัวนี้ บรรยากาศน้ำมาใหม่คนกำลังสิมาใส่ด่างทั้งใส่ด่างทั้งยกสะดุ้ง งวดก้อนก็ตกแห้งอยู่ดอกมันยังบ่โดนท่อรอบนี้รอบนี้มันตกแห้ง ตกแห้งตกโดนเขาเจ้าก็ได้ลงมาหาป่ามาแต่เช้าๆพุ่น ได้ก็ได้ ทั้งไตก็มี ทั้งไตรู้สึกว่ามันสิย้อนแสง เพราะว่าเขาเจ้าหันหน้ามาทางพี่
โอ้ยยกแม่ไปยังเห็น
เอ้า
ปุ่นแม่พะยังเห็นอยู่ในน้ำโอ้ยมันบ่อนอยู่สะดุ้งไง
ป้าโถ โอ้ได้หลายตัวนี้ โอ้ปลาอีหยังเนาะนี่เนาะ ปลาซิวหางแดงป้าโถ ได้ฮอดปลาซิวนะหางแดงได้ฮอดปลาขี้เดิดพุ่นน่ะ เป็นยาบๆอยู่คนเจ้ามายกสะดุ้งเอา พุ่นนี่ล่ะนี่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 อย่ามากวนอย่ามาไก่ของเพิ่นไปถอยถอยถอย ถอยมาอย่ามาไก่ของเพิ่นดิ พุ่นน่ะปลาบ้อนยั่วๆอยู่มายกทำไมนี่ ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอย่ามาไก่ของเพิ่นขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปเร็วมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็วมาขึ้นมา ขึ้นมา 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 อ่างอย่าลงไปดิ มา ขึ้นมา จะไปใกล้ปลาเขาเจ้า ปลาเพิ่น ปลายาย อย่าไปใกล้ของเพิ่น มา พุ่น พ่อใหญ่เราใส่นั่นอยู่พุ่นทางใต้พุ่น จ้า ขอบคุณที่รับชม